เมามอย เฮ้ยคือแบบไม่อยากจะเมาอะ
ยืนยันว่าที่ไปกรีดตาสองชั้นมาไม่ใช่เพราะอยากเปลี่ยนลุคจากแบดบอยเป็นหนุ่มตาหวานจะได้จ้องสาวๆให้ใจละลายหรอกนะ แต่เป็นเพราะหนุ่มอาร์ตพศุตม์อยากแก้ไขปัญหาตาตก จะได้ไม่ต้องเกร็งตาเวลาถ่ายละครต่างหาก เรียกว่าถ้าไม่กระทบเรื่องงานก็ไม่ขอเจ็บตัวกับการทำศัลยกรรมเด็ดขาดค่ะ
โอเค
เห็นเนียบทุกกระเบียดนิ้วขนาดนี้แต่บอกเลยว่าเจ๊แป๋วภัทรวีแห่งรายการ อี เอ็กซ์ น่ะติดดินมากมากเพราะแหล่งช้อปปิ้งประจำตัวของเจ๊แป๋วไม่ใช่ห้างหรูหรือว่าของแบรนด์เนม แต่ชีชอบไปเดินตลาดนัด เรียกว่าสวยประหยัดแป๋วชอบชอบค่ะ
ชิคเวอร์
เป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่มีชื่อพัวพันกับสาวเจนี่ทำเอาหนุ่มเอลสันฮันอิสริยะรีบประกาศชัดว่าอยู่ใน status พี่น้องกับไม้สาวคนสวยเท่านั้น แถมยังสนิทกันมานานมากแล้ว เพราะเป็นคนตรงและชอบทำบุญเหมือนกัน ก็ไม่รู้ว่าแมงเม้าเอาไปขยายข่าวกันได้ยังไง แบบว่างงจริงๆ
ไม่ไหวนะ
เรียกได้ว่าทุ่มสุดตัวจริงๆ ค่ะ นักแสดงหนุ่มไมล์สเทเลอร์จากหนัง Insurgent ที่ต้องฟิตหุ่นให้ firm เพื่อมารับบทนักมวยชื่อดังวินนี่แพสในหนังเรื่องใหม่ Bleed for This ซึ่งนอกจากจะต้องโหมออกกำลังกายแล้วยังต้องควบคุมอาหารการกินอีกด้วย เข้าไปอัปเดตข่าวเพิ่มแรงบันดาลใจในการดูแลตัวเองกันได้เลยที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไนน์เอ็นเตอร์เทน ค่ะ
ที่หนึ่งเลยค่ะคนนี้
ทำเอาแฟนคลับใจหายกันเบาๆ เมื่อรู้ข่าวว่านักร้องนักแสดงหนุ่มคิมฮยอนจุง ต้องเข้ากรมไปรับใช้ชาติในสิ้นเดือนนี้แล้ว ซึ่งต้นสังกัดเขาก็ออกมา confirm ว่าเข้ากรมชัวร์ไม่มั่วนิ่ม แต่จะเปลี่ยนแปลงวันเวลาอีกทีหรือเปล่าต้องรอเจ้าตัวตัดสินใจอีกที แอปพลิเคชัน ไนน์ Entertain พร้อมอัปเดตข่าวบันเทิงทั่วโลกแล้ว โหลดเลยในทุกระบบปฏิบัติการจ้า
ส่วนเรื่องนี้ต้องขยายกับภัทรวีนะคะ วันนี้พี่แป๋วจะพาไปเจาะลึกค่ะ เคล็ดลับในการอยู่ยงคงกระพันในวงการบันเทิงของนักแสดงคุณภาพค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม ประโยคคลาสสิกที่บอกว่าความดังไม่คงที่ความดีสิคงทนคำนี้ยังคงใช้ได้ดีกับคนในวงการบันเทิงเสมอเลยนะคะ เพราะว่าคลื่นลูกใหม่เนี่ยพร้อมที่จะแจ้งเกิดตลอดเวลาค่ะ ทีนี้พอเราโดนเบียดเสียดตกกระป๋องขึ้นมากลายเป็นดาวดับอับแสง บางทีเราก็โทษใครไม่ได้ เพราะว่าบ่อยครั้งมันก็เกิดจากการกระทำของเราเองค่ะ ทีนี้เราจะมาดูกันว่าจะต้องทำยังไงถึงจะยั้งยืนยงในวงการบันเทิงไทย นอกจากฝีไม้ลายมือที่ต้องไม่มีตก แล้วก็ต้องพัฒนาขึ้นตามชั่วโมงบิน จะทำให้นักแสดงโด่งดังเป็นที่รู้จักของประชาชนแล้วนะคะ การที่จะอยู่ในวงการบันเทิงได้อย่างยาวนานนั้น ยังต้องอาศัยอีกหลายปัจจัยค่ะ ซึ่งนักแสดงอาวุโสรองข้อมูลคดีที่คร่ำวอดในวงการบันเทิงมาเกือบ หกสิบ ปี ก็ขอถ่ายทอดประสบการณ์เพื่อเป็นหลักแก่ดารารุ่นใหม่
คุณอยากเป็นนักแสดง ถ้าคุณไม่รักวงการแสดง คุณก็เป็นนักแสดงที่ดีไม่ได้ และที่ดีที่สำคัญที่สุดคือสัมมาคารวะ นอบน้อมถ่อมตน ทำได้แค่นี้แล้วลูกเอ้ย เชื่อเถอะ อยู่ในวงการบันเทิงได้ยาวนานแน่
ส่วนนักแสดงมากฝีมือหนุ่มสันติสุขที่เริ่มเข้าวงการมาในฐานะตัวประกอบละครตีใหญ่เมื่อปี สองพั ห้าร้อยยี่สิบแปด ก่อนได้เป็นพระเอกหนังเรื่องแรกก็คือคำมั่นสัญญาในอีกสองปีต่อมาแล้วก็กลายเป็นพระเอกแถวหน้าที่ยืนหยัดอยู่ในวงการได้ยาวนานกว่าสามสิบปีก็บอกว่า สิ่งสำคัญที่สุดที่ควรท่องไว้ให้ขึ้นใจก็คือความอดทนค่ะเพราะว่าวงการนี้ต้องทำงานกับคนหมู่มาก
คือเราทำงานร่วมกับคนหลายคนหลายอาชีพนะครับ มีทั้งอาชีพสายศิลปะ สายเทคนิค สายนู่นนี่ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเข้าใจแล้วก็พยายามทำให้ตัวเองนั้นน้อยที่สุดนะฮะอย่าอย่าเป็นเรื่องเยอะ
ด้านพระเอกมาดเข้มป๋อณัฐวุฒิที่โลดแล่นในวงการมากว่าสิบห้าปีก็เผยว่าสิ่งที่เขาใช้ยึดเหนี่ยวจิตใจมาตลอดก็คือให้ความสำคัญกับทุกงานเท่าๆกันไม่ว่าจะเป็นงานเล็กหรืองานใหญ่รวมทั้งต้องให้เกียรติผู้ร่วมงานทุกคนไม่เฉพาะผู้กำกับหรือนักแสดงด้วยกันแต่ยังรวมถึงช่างแต่งหน้าช่างทำผมช่างไฟหรือแม้แต่สวัสดิการเสิร์ฟน้ำในกองถ่ายทุกคนถือเป็นคนสำคัญแล้วก็มีเกียรติไม่ต่างกันค่ะพร้อมฝากคำเตือนมาถึงดารารุ่นใหม่ที่เพิ่งจะตบเท้าเข้าวงการบันเทิงว่าไม่ควรเห็นแก่เงินจนลืมหน้าที่สำคัญคือการแสดงที่จะต้องทำให้ดีที่สุด
ถ้าอยากบางคนสมมติว่าเอ้ยอยากได้เงิน มันก็จะได้ที่แค่ระดับหนึ่ง เน้นในเรื่องของการแสดง เน้นของเรื่องของการทำงานที่ตั้งใจมีวินัยคนและนั่นก็จะทำให้เราต่อยอดอายุงานเราได้เป็นสิบสิบปีเลย
ด้านพระเอกหน้าหนวดบอยปกรณ์ที่เข้าวงการมาแล้วกว่าแปดปีก็บอกว่าเขาอ่ะให้ความสำคัญกับการมีสัมมาคารวะกับผู้ใหญ่และบุคลากรที่อาวุโสกว่าทั้งคนเบื้องหน้าและเบื้องหลัง
การรู้จักเคารพผู้ใหญ่ อันนี้ก็สำคัญมากๆอีกอันหนึ่งที่แบบเราต้องเอ่อมีความเคารพเรียกว่าความเป็นรุ่นพี่รุ่นน้อง
ฝากนางเอกหน้าหวานทิสาวริธิสาก็เปิดใจว่าตลอดระยะเวลาห้าปีวงการบันเทิงให้อะไรมากมายทั้งชื่อเสียงเงินทองรวมทั้งสอนให้มีวินัยในการทำงานซึ่งเจ้าตัวก็มองว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรื่องเวลาและการให้เกียรติผู้อื่นเพราะงานจะสำเร็จลุล่วงไปได้นั้นต้องมาจากคนหลายๆฝ่ายไม่ใช่เพียงคนใดคนหนึ่งค่ะ
เพราะว่าบางทีเนี่ยเราทำงานเราไม่ได้ทำงานคนเดียวไงคะเราทำงานไม่ว่าจะทำงานกองถ่ายละครหรือว่ามางานในแต่ละวันอย่างเงี้ยมันคือการทำงานร่วมกันเป็นทีมอะเราก็เลยต้องแบบ ดูแลตรงนี้ให้ดีๆอะค่ะ
อันนี้เราก็ต้องมาลองคิดดูนะคะว่าเราอยากจะดังแบบไหนอยากจะดังแบบพลุแตกดังครั้งเดียวแล้วเดี๋ยวค่อยๆจางหายไปหรือจะเป็นดาวค้างฟ้าเจิดจรัสประดับประดาวงการบันเทิงตลอดกาลอ่าอันนี้ต้องไตร่ตรองนะคะเพราะว่าทุกๆการกระทำเนี่ยตัดสินอนาคตของเราค่ะ
ขอบคุณพี่แป๋วด้วยฟังฟังดูแล้วนะคะ ไม่ใช่แค่มีฝีมือที่ดีอย่างเดียวนะคะ ก็ต้องมีความประพฤติที่ดีมีวินัยที่ดีด้วยนะคะอ่ะมาที่บันเทิงต่างประเทศกันบ้างดีกว่านะคะหนุ่มเซนมาลิกค่ะจะว่ายังไงคะไม่มีคนแชร์ภาพของเขาควงสาวคนอื่นที่ไม่ใช่แฟนตัวเองไปลันลาที่ภูเก็ตนะคะ และเขากับเพื่อนๆวงวันดีเนี่ยนะคะ ก็ถูกเรียกร้องให้ตรวจหาสารเสพติดในร่างกายก่อนที่จะไปเปิดคอนเสิร์ตใหญ่ในสุดสัปดาห์นี้ที่ฟิลิปปินส์ค่ะ
ตัวแทนกลุ่ม Fight of the Filipino Family ซึ่งเป็นองค์กรไม่หวังผลกำไร เดินทางไปยื่นเรื่องต่อศาลมะนิลา ให้ตรวจหาสารเสพติดในร่างกายของ ห้า หนุ่ม One Direction ก่อนที่พวกเขาจะขึ้นแสดงคอนเสิร์ตใหญ่ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง มีนาคมนี้ โดยให้เหตุผลว่าต้องการให้แน่ใจว่าศิลปินขวัญใจแฟนๆ ปลอดยาเสพติด หลังมีข่าวสมาชิกบางคนสูบกัญชาเมื่อปีที่แล้วค่ะงานนี้ตัวแทนองค์กรดังกล่าวยืนยันว่าพวกเขาก็เป็นแฟนคลับ แล้วก็ติดตามผลงานของหนุ่มๆ แล้วอยากดูคอนเสิร์ตของวง One Direction เหมือนทุกคน แต่ประเด็นเรื่องยาเสพติดเป็นเรื่องร้ายแรงเกินกว่าจะมองข้าม แม้คำขอร้องของทางองค์กรมีความเป็นไปได้น้อยที่ศาลจะเห็นดีเห็นงามด้วย แต่พวกเขาก็หวังว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้จะส่งสารให้ทุกคนตระหนักถึงปัญหายาเสพติดมากขึ้นค่ะ
One Direction's Zayn Malik has reportedly denied the claims that he is already married to Little Mix's Perrie Edwards.
ขณะที่ หนุ่มเซแมลิกก็ออกมา ยืนยันว่าความรักของเขากับคู่หมั้น สาวเพอร์รี่เอ็ดเวิร์ดแห่ง วง Little Mix ยังคงหวานชื่นไม่ เปลี่ยนแม้จะมีคน
Fans of the singer went crazy after Malik made his Instagram profile public and posted this selfie.
แชร์ภาพเขา จับมือแล้วก็ถ่ายรูป กับสาวผมบลอนด์ ระหว่างเที่ยวภูเก็ตที่เมืองไทยเมื่อครั้งมาเปิดคอนเสิร์ตที่
This is not traditional for a man to sport any engagement bling.
บ้านเราสัปดาห์ ก่อนก็ตามค่ะ โดยเซนบอกว่าผู้หญิงที่ เขารักคือเพอร์รี่
At least One Directioners will be relieved to hear that they didn't.
จนคนทั้งโลกพากันอิจฉาเจ้าตัวยืนยันแบบนี้สาวๆคนอื่นก็คงเป็นแค่เพื่อนเท่านั้นค่ะ
เราพักกันเดี๋ยวเดียวนะคะ ช่วงหน้าค่ะ เรามีเรื่องน่าอิจฉาของสาวแอนมิตรชัยมาบอกกันด้วย สักครู่เดียวค่ะ สิบเก้า มีนาคมเป็นหนึ่งวันสำคัญนะคะที่สร้างปรากฏการณ์ใหม่บนเวทีออสการ์ค่ะ เกิดอะไรขึ้นจำได้ไหมเอ่ย ย้อนเวลาไปดูกันในช่วง Your Memory วันนี้ในความทรงจำค่ะ
งานประกาศผลรางวัลออสการ์ครั้งที่ ยี่สิบห้า จัดขึ้นในวันนี้เมื่อ หกสิบสอง ปีที่แล้ว ซึ่งนับเป็นครั้งแรกที่ถ่ายทอดทางโทรทัศน์โดยช่อง เอ็น บี ซี ซึ่งมีการจัดงานในลอสแอนเจลิสและนิวยอร์กพร้อมกัน โดยสถานที่จัดงานคือ อาร์ เค โอ Pantages Theater ที่ฮอลลีวูด แคลิฟอร์เนีย และ เอ็น บี ซี International Theater ในนิวยอร์ก ซึ่งรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมในปีนั้นได้แก่ The Greatest Show on Earth ของผู้กำกับระดับตำนาน ซีซิล บี เดมิล ค่ะ และในวันนี้เมื่อ สอง ปีที่แล้ว วงการเพลงก็ต้องสูญเสียครูเพลงชื่อดัง การการุณวงศ์ที่เสียชีวิตด้วยอาการไตวายในวัย แปดสิบ ปี การการุณวงศ์เป็นนักดนตรี นักร้องและนักแต่งเพลง มีผลงานดังๆมากมาย อาทิ เพลงรู้ว่าเขาหลอก และจะขอก็รีบขอ ขับร้องโดยสิรินธานิยากรค่ะ
มาดามสุมาแล้วนะคะ วันนี้มาดามของเรามาพร้อมกับเรื่องที่ใครฟังก็ต้องอิจฉาสาวแอนมิตรชัยนะ เพราะคนอะไรจู่ๆก็ได้เงินล้านมาฟรีๆอ่ะ
มาดามละอีชี่ลูกทุ่งหน้าสวยอย่างสาวแอนมิตรชัยซะจริงๆ เพราะนอกจากจะได้ go inter ประกบกับพระเอกลุคคมเข้มแดนภรตะและล่าสุดยังมีแฟนคลับใจป้ำหอบเงินมาให้สาวแอนเป็นของขวัญวันเปิดอัลบั้มตั้งหนึ่งล้านบาท โอ้แม่เจ้า เยอะขนาดเนี้ยนับไหวไหมคะเนี่ย
อุ้ยเงินก็ต้อง
ชอบสิคะ แอนแอนได้อย่างเงี้ยมาตั้งแต่เด็กแล้วแอนไม่รู้สึกว่าแอนไม่ได้รู้สึกว่าเออมันเป็นเรื่องแปลกเรื่องแปลกเรื่องแปลกแอนไม่ได้รู้สึกว่าเออมันเป็นเรื่องแปลกอะไรเขาก็จะให้หลากหลายนะให้รถก็มีให้บ้านให้แหวนเพชรสร้อยทองทุกอย่าง
โอ้ยมาดามเลยอยากจะรู้สึกปกติปกติแบบสาวแอนบ้าง ติดตรงที่ไม่มีใครมาอุปถัมภ์เนี่ยแหละ เซ็งเป็ด
อย่าว่าแต่มาดามสุเลยนะคะ ฝนเองก็อยากจะรู้สึกเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ แต่อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนค่ะ รอติดตามชมข่าวสารประจำวันได้ในรายการคับข่าวครบประเด็นนะคะ และพรุ่งนี้ตื่นแต่เช้ามาเมาส์มันกันยกโขลงกับรายการเมาส์มันเอ่อตกมันบันเทิงนะคะเจ็ดโมงเช้าค่ะ แล้วก็มาอัปเดตข่าวบันเทิงกันต่อกับนายเตเทนเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ขอบคุณชุดพิธีกรจากโรบินสันด้วยฝนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ